สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับพบกับเปลวสีเงินนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ วันนี้คุณเปลวเนี่ยน่าสนใจครับ พูดถึงเรื่องของหุ้นที่กำลัง ได้รับการกล่าวขานกันมากเมื่อ ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับนั่นก็คือหุ้น โอ อาร์ นั่นเอง คุณเปลวบอกอย่างนี้นะครับบอกว่าวันนี้เนี่ยขอคุยข้ามตลาดการเมืองไปตลาดหุ้นกันสักวันหนึ่ง ก็ไม่ใช่อะไรนะครับเหตุผลก็คือว่าเห็นชาวบ้านชาวเมืองเนี่ยเขาฮือฮากันตลาดแตกตั้งแต่ก่อนเที่ยงเมื่อวานนี้นะครับว่าปตท.เนี่ยแจกอั่งเปาตรุษจีน กว่า ห้าแสน คนด้วยกัน ซึ่งเป็นรายย่อย เรียกว่าเป๋าตุงกันคนละเป็นหมื่นๆทั่วหน้านะครับจากที่ได้จองซื้อหุ้นปั๊มน้ำมันหรือว่า โอ อาร์ ที่เข้าไปซื้อขายในตลาดเป็นวันแรก เมื่อวานนี้หมายถึงวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ คุณเปลบอกว่าราคาจองเนี่ยอยู่ที่ สิบแปด บาทครับแต่ว่าพอปิดตลาดราคาขยับขึ้นไปถึง ยี่สิบเก้า บาท ยี่สิบห้า สตางค์เรียกว่าทุกคนที่จองนี่กำไรทันทีนะครับหุ้นละ สิบเอ็ด บาท ยี่สิบห้า สตางค์ปตท.เนี่ยจัดให้ทุกคนที่จองคนละกว่า สี่พัน หุ้นนะครับก็หมายความว่าอั่งเปาตัวตัวไกด์คนละกว่า สี่หมื่น บาททั่วหน้าครับแบบนี้ปั๊ม โอ อาร์ ต้องเตรียมตัวนะครับไม่แน่ครับวันดีคืนดีเนี่ยอาจจะมีคนเอาทองไปปิดตอนใกล้ๆวันหวยออกก็ได้นะครับ เห็นบอกว่ามูลค่าการซื้อขายเมื่อวานเนี่ยยอดรวม หนึ่งแสนหกหมื่น กว่าล้านนะครับแล้วก็ครึ่งหนึ่ง ของ หนึ่งแสนหกหมื่น ล้านที่ว่านี้เนี่ยเป็นเงินที่ใช้ซื้อขายหุ้นของ โอ อาร์ ของปตท.ล้วนๆนะครับ คุณเปลวบอกว่าที่ยกเรื่องนี้ขึ้นมาคุยเนี่ยมันมีอยู่หลายประเด็น ประเด็นแรกที่ควรทราบก็คือ โอ อาร์ เนี่ยเป็นบริษัทลูกของปตท.นั่นคือ โอ อาร์ ยังเป็นรัฐวิสาหกิจนะครับปตท.โดยกระทรวงการคลังถือหุ้นใหญ่ครับกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หุ้นที่นำออกขายเนี่ยมีเพียงแค่ ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครบอกว่าขายสมบัติชาติแล้วก็เลอะเทอะครับ การเข้าตลาดของ โอ อาร์ เนี่ยนับได้ว่าปตท.ได้สร้างมาตรฐานธรรมาภิบาลแห่งความหมายหุ้นมหาชนแห่งชาติโปร่งใสเป็นธรรม ทั่วหน้าและชัดเจน เรียกว่าเป็นครั้งแรกนะครับที่ไม่มีการใช้โบรกเกอร์ในการกระจายหุ้นให้ทุกคนเนี่ยจองได้ผ่านธนาคารและได้ทุกคนนะครับคนละสามร้อยหุ้นจากนั้น เกลี่ยเป็นรอบๆไปครับทุกคนจนครบจำนวนหุ้นที่จำหน่าย จึงเป็นปรากฏการณ์แรกนะครับที่คุณเปลวใช้คำว่านับตั้งแต่มีตลาดหลักทรัพย์ที่ไม่มีแม้แต่เสียงเดียวที่พูดว่าตุกติกบ้างไม่แฟร์บ้างเรียกว่าเป็นตัวอย่างความโปร่งใสในการกระจายหุ้นที่ดีมากๆนะครับ โอ อาร์ เนี่ยถือได้ว่าเป็น ปั๊มน้ำมันมหาชนอย่างแท้จริงครับน้ำมันทุกหยดกาแฟอเมซอนทุกแก้วสินค้าอาหารและการบริการทุกชนิดในปั๊ม โอ อาร์ ที่เข้าไปใช้กันเนี่ยนะครับทุกบาททุกสตางค์ เมื่อกำไรไม่มีการมุบมิบเข้ากระเป๋าไอ้โม่งแต่ว่าจะไหลคืนกลับในรูปของเงินปันผลไปยังกระเป๋าทุกคนที่ถือหุ้นมหาชนตัวนี้นะครับ ไม่ปรากฏครับนับตั้งแต่มีตลาดหุ้นว่าหุ้นตัวไหนจะกระจายถึงประชาชนได้มากกว่า ห้าแสน รายเหมือนกับ โอ อาร์ ตัวนี้นะครับตรงนี้แหละครับคุณเปลวบอกว่าต้องชมผู้ให้นโยบายปตท.นะครับว่าต้องทำแบบนี้ ก็คือนายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชารองนายกรัฐมนตรีและเป็น รัฐมนตรีว่าการกระทรวง พลังงานอีกด้วยนะครับ แต่ต้องให้เครดิตผู้ที่ทำคลอด โอ อาร์ จนกลายเป็นหุ้นมหาชนมหาเฮงด้วย ความจริงก็มีอยู่หลายคนครับเพราะว่าแนวคิดแยกการขายปลีกน้ำมันตามปั๊มออกไปเป็นอีกบริษัทหนึ่งเนี่ยจริงๆแล้วริเริ่มมาตั้งแต่สมัยที่คุณเทวินวงศ์วานิช อดีต ซี อี โอ นะครับต่อด้วยคุณชาญศิลป์ตรีนุชกร คุณอรรถพลฤกษ์พิบูลที่เป็น ซี อี โอ ปตท.คนปัจจุบันนี้ก็ร่วมแนวคิดมาตั้งแต่สมัย ซี อี โอ เทวินจนมาเป็น ซี อี โอ ทำคลอดเองเมื่อวานนี้นะครับ แต่ว่าคนที่อุ้มท้องแล้วก็คอยประคบประหงม โอ อาร์ มาตั้งแต่เป็นวุ้นจนกระทั่งเป็นหุ้นอั่งเปาในวันนี้เนี่ยก็คือคุณจิราพรขาวสวัสดิ์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่ ของบริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชนหรือ โอ อาร์ นั่นเองนะครับ เอาละคุณเปลบอกว่าลำดับญาติกันเพื่อให้ทราบกันแล้วเนี่ยนะครับถึงประเด็นที่อยากจะคุยกันบ้างนะครับสิ่งแรก อยากจะบอกปฏิกิริยาสนองตอบการเข้าตลาดของ โอ อาร์ เนี่ยนะครับมาสะท้อนว่าอย่าไปทึกทักว่าทุกอย่างต้องคงที่นะครับ เศรษฐกิจสังคมยุคหนึ่งรัฐบาลเท่านั้นแหละครับเป็นผู้ที่ลงทุนแล้วก็ผูกขาดธุรกิจนั้นโดยรัฐ ในรูปแบบของรัฐวิสาหกิจนะครับแต่ถึงอีกยุคหนึ่ง อะไรก็ตามที่มันน่าลงทุนหรือว่าลงทุนโดยรัฐแล้วรัฐผูกขาดดูเหมือนจะ ไม่สอดคล้องกับวิถีเศรษฐกิจและสังคมโลกที่ มีวิทยาการและวิสัยทัศน์ของคนอีกยุคหนึ่งก้าวจากกรอบหนึ่งไปยังอีกกรอบหนึ่งซะแล้วนะครับเมื่อก่อนเนี่ยคำว่าการแปรรูปก็คือการขายสมบัติชาตินั่นเป็นคำตอบของโจทย์สังคม แต่วันนี้นะครับด้วยนวัตกรรมที่เปลี่ยนโลกไปแล้วสู่สังคมศตวรรษใหม่เนี่ย การลงทุนโดยรัฐและรัฐผูกขาด มันกลับกลายจะเป็นตัวเหนี่ยวรั้งการพัฒนาสังคมชาติมากกว่าการชักลากสังคมชาติให้วิ่งฉิวไปนะครับเรียกว่ายุคทุนสร้างวัตถุมันหมดไปแล้วนะครับวันนี้เนี่ยถึงยุควิทยาการสร้างทุนก็หมายถึงว่าหมดยุครัฐบาลเนี่ยจะลงทุนทำอะไรเองโดยที่วิทยาการยังไปไม่ถึงนะครับเพราะฉะนั้น การนำรัฐวิสาหกิจบางส่วนเข้าตลาดทุนจะเป็นการสร้างมูลค่าให้กับสมบัติเสื่อมค่าที่ถูกต้องมากกว่านะครับรัฐมีเงินครับแต่ความคล่องตัวในโลกธุรกิจบวกกับบุคลากรที่ถึงพร้อมวิทยาการ เพื่อการพัฒนาต่อยอดสมบัติที่มีของรัฐมันเพาะกันไม่ทันเพราะฉะนั้นตัดบางส่วนและเข้าตลาดไปแล้วก็ให้ระบบทุนเนี่ยคัดสรรบุคลากร ที่ถึงนะครับพร้อมด้วยวิทยากร การนำไปบริหารพัฒนาต่อยอดโดยมีมหาชนเนี่ยเป็นแนวร่วมนะครับอย่างที่ปตทเนี่ยเขาตัดส่วนขายปลีกเป็นบริษัทลูกเข้าตลาดอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ บริษัทปตทนั้นคุณเปลบอกว่าวันนี้เนี่ยเป็นยุคอุตสาหกรรมตกต่ำนอกจากน้ำมันราคาถูกแล้วนะครับคนยังใช้น้อยอีกต่างหากยิ่งอนาคตพลังงานทดแทนจะมาแทนที่น้ำมันก็หมายถึงว่าปตทเนี่ยจะไม่รุ่งเหมือนกับตอนน้ำมันบาร์เรลละหนึ่งร้อยยี่สิบเหรียญถึงหนึ่งร้อยสามสิบเหรียญอีกแล้วนะครับอาจจะมองกันอย่างนั้นครับแต่ผมอยากจะบอกว่าปตทเนี่ยจะเป็นขุมทรัพย์ทางนวัตกรรมประเทศในมิติที่เรียกว่าศูนย์กลางการพัฒนาเทคโนโลยีไฮเทคกันเลยทีเดียวนะครับ เราเคยได้ยินคำว่า สี่จุดศูนย์ ได้ยินคำว่า ห้าจี ได้ยินคำว่านวัตกรรมได้ยินคำว่า Smart City ได้ยินคำว่า New S Curve กระทั่งคำว่า Sandbox รวมทั้งคำว่า อี อี ซี เราได้ยินคำเหล่านี้มาหมดแล้ว เรารู้ ว่าสิ่งเหล่านี้คือสรรพสิ่งที่เรียกรวมกันว่าสังคมชาติศตวรรษใหม่ขับเคลื่อนทุกอย่างด้วยเทคโนโลยี แต่เราจินตนาการตามไม่ทันนะครับมองไม่เห็นภาพคือไม่รู้เลยว่าสังคมประเทศที่นายกรัฐมนตรีที่ชื่อประยุทธ์กำลังปลุกปล้ำอยู่นั้นนะครับหน้าตามันเป็นยังไงบ้าง ผมอยากจะบอกเป็นภาพสรุปตรงนี้นะครับว่าถ้าอยากจะเห็นเมืองไทยเมืองนวัตกรรมไทยเมืองอัจฉริยะไทยมิติ สี่จุดศูนย์ ปานเมืองวิทยาศาสตร์นิมิตนะครับเหลียวมองหลังตกใจนี่คือประเทศไทยจริงๆหรือครับอยากให้ทุกคนเนี่ยไปดูที่วังจันทร์วาเล่ของปตท.ซึ่งมีเนื้อที่กว่า สามพัน ไร่ที่จังหวัดระยองนะครับ พูดให้เห็นภาพอย่างนี้ว่านี่แหละครับคือเมืองนิมิตของประเทศไทยในยุคนวัตกรรมที่จะทำให้เห็นรูปภาพ ความเป็น อี อี ซี ไอ เติม I ลงไปอีกด้วยนะครับเพราะมันคือ Eastern Economic Corridor of Innovation หรือ อี อี ซี ไอ นั่นเองครับ ฐานที่ตั้งของเขตนวัตกรรมระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออกนี่แหละครับที่จะไปส่งเสริมนวัตกรรมแบบครบวงจรทั้งการวิจัยและการพัฒนารวมไปถึงแหล่งที่อยู่อาศัยด้วยคุณภาพชีวิตในยุคนวัตกรรม เคยได้ยินคำว่า Silicon Valley ที่ซานฟรานซิสโกประเทศสหรัฐอเมริกากันแล้วใช่ไหมครับ ที่นั่นเป็นแหล่งบุกเบิกพัฒนาชิ้นส่วนสำคัญที่ใช้เก็บข้อมูลความจำในระบบคอมพิวเตอร์นั่นแหละครับ บริษัทสำนักงานด้าน ไอ ที ระดับโลกจะตั้งอยู่ที่นี่ทั้งนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็น Apple Facebook Google Hewlett Packard Intel Yahoo หรืออื่นๆก็ตาม วังจันทร์วัลเล่ของปตท.ก็คือซิลิคอนวัลเล่ของสหรัฐประมาณนั้นนะครับเป็นเมืองอัจฉริยะและนวัตกรรมครบทุกด้าน ในเอเชียเรานี้นะครับที่มีแบบซิลิคอนวัลเล่นอกจากที่วังจันทร์ก็มีที่สิงคโปร์นะครับที่เกาหลีใต้ที่ญี่ปุ่นแล้วก็ที่ไต้หวันซึ่งก็หมายถึงว่าปตท.ทุกวันนี้ ขอได้เข้าใจกันใหม่นะครับว่านอกจากธุรกิจก๊าซน้ำมันแล้วก็อุตสาหกรรมแตกแขนงต่อยอดธุรกิจเดิมแล้วเนี่ยนะครับปตท.ยังซุ่มสร้างอุตสาหกรรมนวัตกรรมก็คืออุตสาหกรรมใหม่หลุดกรอบพลังงานเดิมไปเลยนะครับ ไปสู่มิติอุตสาหกรรมเจ็ดด้านของสังคมโลกศตวรรษใหม่ชนิดที่น่าตื่นตะลึงมากๆครับทุกองค์กรในส่วนวิทยาการของประเทศตอนนี้ไปรวมศูนย์เพื่อการวิจัยการพัฒนาและการทดลองอยู่ที่นั่น วังจันทร์วัลเล่นี่เป็นศูนย์กลางพัฒนาเทคโนโลยีการขับเคลื่อนด้วยพลังไฟฟ้าและระบบควบคุมด้วยอิเล็กทรอนิกส์นะครับวังจันทร์ของปตท.จะเป็นศูนย์กลาง ตัวนำสร้างแนวนำใหม่ในสังคมที่ผิดไปจากมิติเดิมชนิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แค่เปิดมิติก็หมดเนื้อที่แล้วนะครับคุณเปลวก็เลยสรุปว่ารัฐวิสาหกิจกับตลาดทุนในมิติ disrupt ควรต้องเปลี่ยนทัศนคติบริหารเพื่อไม่ทำสมบัติชาติให้เป็นฟอสซิล ตัวอย่างที่ควรจะแก้ได้ด้วยระบบทุนก็คือกิจการของคสมก.นะครับนี่เป็นแสนล้านครับมันแก้ได้ครับถ้าไม่กอดแต่คำว่าสมบัติชาติเดี๋ยวว่างๆค่อยคุยกันต่อนะครับวันนี้เอาแตะเอียไปเที่ยวแตะอ่างก่อนก็แล้วกัน